สวัสดีครับเพื่อนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับวันนี้มา ทานสเต็กที่ร้านคำออนนะครับร้านคำออน อยู่ที่ตลาดต้นสัก สนามบินน้ำใกล้ๆกระทรวงพาณิชย์ครับ เดี๋ยวจะมาทานสเต็กหน่อยครับวันนี้ผมสั่ง ริบอายสเต็กนะครับนี่ฮะ เชฟกำลังคลุกอยู่เลย
โดนไป50,000
โอ้โห มีเสิร์ฟขนมปังด้วยครับ อิ่มหนึ่งเลย บรรยากาศร้านดีนั่งสบายฮะอยู่ติดกับ ลานจอดรถข้างหลังนะฮะ มันฝรั่งอร่อยมาก ชิ้นใหญ่ ที่ชอบคือนี่ฮะขนมปัง เป็นบีทรูท เหมือนทานอยู่ต่างประเทศเลยฮะ
ปกติจะเสิร์ฟในจาน
มาแล้วฮะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากเสือร้องไห้มาเป็นสเต็กบ้างฮะ ที่อเมริกาเขาทานอย่างนี้ฮะอย่างนี้เลย สลัด รสชาติดีมากครับ ผมจะลองไปเงี้ยบีทรูททำแบบเบเกอร์เลย หั่น นะ ลองสูตรของตัวเอง ใส่เข้าไป แบบซับเวย์เลยนะ แบบซับเวย์เลย แบบซับเวย์ อร่อยมากแบบพี่รู้นะ เติมมาอีก ร้านคำออนนะฮะ ตลาดต้นสัก ชวนเพื่อนๆมาทานนะฮะ เปิดประมาณ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม วันนี้ผมมาทานครั้งแรก search ได้ Google Map ได้ นะฮะถ้าใครอยู่แถวแถว กรุงเทพนนทบุรีเนี่ย search ตลาดต้นสัก แล้วก็ จะอยู่ก่อนถึงกระทรวงพาณิชย์ฮะ ชวนแวะมาทานเลย ยังมีเบียร์ที่เป็นคราฟต์เบียร์ ยี่ห้อควายยี่ห้อเชียงใหม่ด้วยแต่นี้แนะนำสเต็กก่อน หลังจากทานสเต็กแล้วนะครับแนะนำว่ากาแฟที่ ร้านคำออนนี่อร่อย หอมนะฮะ รสชาติเยี่ยมเพราะว่าเป็นกาแฟจากอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับกาแฟจากเชียงใหม่ฮะ คั่วจากแม่แจ่ม โอ้โห เข้มข้นนะฮะเข้มข้น ก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับร้านคำออน ในตลาดล้มสักใกล้สะพาน พระนั่งเกล้านนทบุรีครับนั่งสบายมาอ่านหนังสือได้นะครับ มีเบียร์คราฟต์ แล้วก็ที่สำคัญ เมนูที่เป็นสเต็กยอดเยี่ยมทุกเมนูครับขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ